อืมอืม
ไปเชื่อชาวบ้านเขาแต่ไม่เชื่อแบรนด์ที่สิ่งที่เจ้าของเจ้าของสินค้าพูด
เออวันก่อนผมจะซื้อกล้องผมจะเข้าไปนั่งอ่านเลยว่าเอออะไรอันไหนดีอันไหนเออเออ
ดีไม่ดีใช่ไหมฮะ พอเขาบอกว่าดีปุ๊บเราเชื่อเลยว่าดี
อืม
ฉะนั้นโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นคล้ายๆกันครับฉะนั้นนักการตลาดก็เลยพยายามกระตุ้นให้คนเนี่ยพยายามพูดถึงแบรนด์หรือสินค้าเขาในทางที่ดี
อืม อืม
เช่นผมบอกว่าเฮ้ยผมใช้โทรศัพท์ เอช ที ซี ผมชอบมากเลยผมพูดทุกวันทุกวันปรากฏก็มีคน
อืม
follow หรือมีคนติดตามผมอยู่ใน Twitter หรือใน
อืม
Facebook
อืม
เขาก็ฟังเฮ้ยไอโทรศัพท์รุ่นนี้ดีเว้ยเฮ้ย
อืมอืม
เขาก็เริ่มอยากได้เขาก็จะซื้อ
อืม ยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นเซเลบอยู่แล้วคนรู้จักคุณ
ใช่
คุณพูดออกไปสักคำหนึ่งเนี่ยโอ้
ใช่มีผลเลยครับ
ฮะ
ฉะนั้นนั่นคือจุดหนึ่งที่นักการตลาดเริ่มเปลี่ยนฉะนั้นคนที่มีอิทธิพลเมื่อก่อนจะเป็นดาราเป็นนักต่างๆตอนนี้เริ่มเปลี่ยนกลายเป็นคนธรรมดา
อืมอืม
ที่เขามีคนตามเยอะ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นคุณภาวุธซึ่งคนบอกว่าโอ้ยอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตต้องรู้อะไรดีๆ
ๆใช่
อ๋อ
มีจริงๆปัจจุบันเนี่ย
เออ
หลายๆโทรศัพท์หลายรุ่นก็มีคนเอามาเอาให้ผมใช้นะครับเอาไปใช้เลยแล้วช่วยพูดในทางที่ดีหน่อย
เออ อ่ะ อืม อืม
แค่นั้นเองครับเกิดยอดขายได้ด้วยเช่นกัน
แล้วแล้วคุณต้องพูดในทางที่ดีป่ะแล้วแต่ว่าของดี <laughs> กลัวเสียชื่อเหมือนกันใช่ไหม
ก็ ใช่ใช่ครับถูกต้องครับว่าแล้วแต่ดีหรือเปล่า ใช่ครับใช่ครับ
เอ๊ะชื่อเสียงเขาบอกว่าชื่อเสียงสำคัญในในโลกนี้
สำคัญครับถูกต้องครับ
ต้องต้องรักษา
ใช่ครับ
เพราะถ้าท่านผู้ประกอบการอยากจะเข้ามาสมมติไอ้ของหลากหลายอย่างเงี้ยรวมทั้งของคุณด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
ผมจะรู้ได้ไงว่า ผมจะทำสินค้าสักชิ้นแล้วผมจะรู้ได้ไงอะทางเรื่องไหนทางออกหรือทางไหนมันจะดีที่สุด
ต้องดู target หรือกลุ่มเป้าหมายเรานะครับฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าผมมีสินค้าสักสักชิ้นหนึ่งเป็นแจกัน
อืม อืม
และแจกันที่ผม target เป็นกลุ่มที่เป็นวัยรุ่น
อืม
ตอนนี้คนส่วนใหญ่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับอายุประมาณตั้งแต่
อืม
สิบแปด ปีจนถึงสัก สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว
อืม
ถ้าเกิด target เราเป็นคนกลุ่มนี้อยู่
อืม
อินเทอร์เน็ตและอีคอมเมิร์ซนะครับเป็นช่องทางที่คุณควรจะใช้เพราะสามารถเข้าถึงกลุ่มคนเหล่านั้นได้ทันที
อืม อืม อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือกลุ่มหลักเลย
ใช่ครับแล้วก็มาดูก่อนว่าเอจะใช้ Facebook อย่างเช่น Facebook ผู้หญิงใช้เยอะ
อืม
Twitter ผู้ชายใช้เยอะอ่า
อืม
email marketing ส่งอีเมลหาลูกค้า
อ๋อเหรอเนี่ยผมไม่เคยรู้หรอกเหรอ
จะจะมีสัดส่วนอยู่ครับใช่ครับเพราะผู้หญิงเขาบอกว่า
อ่าอ่าอ่า
Twitter เป็นอะไรที่มันเร็วๆกระชับกระชับข้อความสั้นๆ
อ่าอ่า อืม
แต่ Facebook จะมีรูปภาพมีเอิญเออคุยนู่นคุยนี่ต่างๆมากมายก็เลยดูเรื่องเรื่องมากอะไรเงี้ยก็เป็นผู้หญิง
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่ผมควรจะรู้ก็คือ สินค้าผมเนี่ยขายใคร
ใช่ครับ
อันเนี้ยถ้าคือผลิตสินค้าก็ควรจะรู้นะ
ใช่ครับแต่ไม่แน่ครับบางคนแบบไปถามหลายๆคนหลายๆคนก็จะบอกว่าขายได้ทุกคน
อืม อืม
นั่นคือคุณไม่รู้จัก target ตัวเอง
เอาอย่างสินแต่ว่าบางทีสินค้าโอท็อปอะชาวบ้านทำก็ เชี่ยวชาญด้านเนี้ย
ครับ
ก็ทำ
ครับ
จะเป็นขนมจะเป็นอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็ต้องกลับมานั่งคิดเหมือนกัน
ต้องกลับมานั่งคิดคือบางทีสินค้าบางอย่างมันสามารถเข้าถึงได้ทุกกลุ่มนะครับแต่จะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่สามารถเขาเรียกว่าสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าคือเป็นกลุ่มใหญ่ของลูกค้าเราสุดนะครับเป็นกลุ่มที่สร้างรายได้ให้กับเรามากสุดไอ้นี่คือ
อืม อืม
target หลักครับ
อืม
มันอาจจะมี target รอง target รองลงมาเรื่อยๆใช่ครับ
คิดให้ครบ เสร็จแล้วก็ต้องไปศึกษาอีก
แล้วมาเลือกว่าเราจะใช้การตลาดออนไลน์แบบไหนในการทำเพิ่มศักยภาพสินค้าเราให้เข้าสู่
แบบไหน
target เราได้
อ่าแต่อันแรกที่คุณภวุฒิคิดว่าต้องมีแน่ๆคือถ้าเกิดคุณจะลงทุนเนี่ยคุณต้องมีเว็บตัวเองยังไงก็ต้องมี
ครับ ต้องมีเว็บครับเพราะไม่มีเว็บไม่มีช่องทางให้ลูกค้าต่างจากต่างต่างจังหวัดหรือจะเป็นต่างประเทศเข้ามาหาเราได้เลย
อ่าโอเคถ้างั้นอันแรกต้องต้องมีเว็บ
ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะกลับมาคุยคุณภวุฒิต่อครับว่ามีเว็บแล้วเนี่ย ถ้าไปฝากขายคุณภาวุธหรือจะทำอะไรต่อให้มันน่าสนใจนี่จะทำอย่างไรครับ ช่วงหน้าคุยกันต่อครับสองของ KonThaiKhemKheang นะครับ ผมยังอยู่กับคุณภาวุธ พงษ์วิทยาภานุกรรมการผู้จัดการบริษัทตลาด ดอท คอม
ครับ
ตอนที่คิดตลาด ดอท คอม เนี่ยมองไปหมดหรือเปล่าว่าไอ้ที่เราพูดกันบางอันมันยังไม่เกิดนี่ตอนตลาด ดอท คอม เกิดเนี่ย
ครับใช่ครับ
Twitter ยังไม่เกิดใช่ไหมกี่ปีแล้วครับตลาด
ไม่เกิดครับ
ดอท คอม
อ่าสิบสามปีแล้วครับ
สิบสามปี
สิบสามปีแล้วครับ
แล้วมีอีกเว็บหนึ่งอะไรนะ second
ไทยไทย second hand dot com
thai second hand com
อย่าพูดผิดนะถ้าเกิดพูดไทยเซ็กนี่ไม่จบนี่อันตรายนะครับ
เออก็อาจจะขายได้เหมือนกันนะแต่ว่า
<laughs> ใช้ได้คนละ target
<laughs> แต่เดี๋ยวกระทรวงพาณิชย์เขาว่าผมแน่เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมตอนนั้นคิดล่ะ
ใช่ครับ ครับ
ตอนนั้นอีคอมเมิร์ซยังไม่เป็นอย่างนี้เลย
ไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยคือตอนนั้นผมจบสถาปัตย์มาใหม่ๆแล้วก็เขาเรียกว่า
อืม
ชอบของมือสองอะนะครับเป็นแบบเด็กผมยาวกางเกงยีนเนี่ยฮะ
อืม อืมอืม
แล้วปรากฏเป็นช่วงพอดีที่เศรษฐกิจมันแบบ ปี สี่สิบ นะครับมันแย่มากเลยผมก็เลยเอ๊ะอยากคิดเรื่องทำไมเราอยากทำเว็บไซต์สักเว็บหนึ่ง
อืม ครับ
ปรากฏไปอ่านหนังสือพิมพ์เจอฉบับหนึ่งปรากฏเจอเด็ก มัธยม
อืม
ทำเว็บสามารถสร้างรายได้ได้เดือนเป็นแสน
อืม
โอ้เราก็นั่งอ่านเฮ้ยเจ๋งมากเลยเฮ้ย
อืม
ซึ่งตอนนั้นผมก็เริ่มทำเว็บพอเป็นแล้วล่ะนะครับก็เลยนั่งคุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยเราอยากทำเว็บนะ
อืม อืม
คำถามคือทำอะไรดีประกอบเศรษฐกิจแย่ชอบของมือสองเปิดเว็บขายของมือสองแล้วกันแล้วก็เอาของชาวบ้านมาลงประกาศขาย
จังหวะได้ อืม
ทำเพื่อเอามันไม่เน้นรายได้
ตอนนั้นง่ายๆเลยสิ
เพราะไม่รู้จะหารายได้ไงเหมือนกัน <laughs> คิดว่าเออขายโฆษณาได้เดือนละห้าร้อยสองห้าร้อยพันนึงก็ดีใจแล้วนะครับนั่นคือตอนเด็กๆครับ
ครับ คุ้มคุ้มค่าคุ้มค่าอินเทอร์เน็ตก็พอแล้วใช่ไหมเออ
ใช่แล้วตอนนั้นก็คือใช้บัตรเครดิตไปเอาบัตรเครดิตคุณพ่อมาแล้วก็ไปจด
อืม
domain name ไปเช่าพื้นที่เว็บไซต์
อืมอืม
แล้วก็ให้เพื่อนๆมานั่งทำให้ง่ายๆครับไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่เคยคิดว่ามันจะโตขนาดนี้
ไม่คิดเลยเพราะตั้งใจว่าจบมาฉันจะเป็นสถาปนิก ไม่คิดว่าจะมาเป็นคนทำเว็บ
อะอะไรคือปัจจัยผ่านมาสิบสามปีอะไรที่คิดว่ามันเป็นปัจจัยที่ทำให้ตลาด ดอท คอม เนี่ยมันโตขึ้นมาได้อย่างนี้
เออมันเป็นช่วงๆครับช่วงแรกคือธุรกิจ ดอท คอม เมืองนอกมันบูมมากเลยที่อเมริกามันกลายเป็นธุรกิจที่แบบโอ้โหมันบูม
อืม
มันกลายเป็นบริษัท ดอท คอม อินเทอร์เน็ตเข้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
อ่าขนเงินเข้าไปเต็มปั่นหุ้นเงินกระจุยแหละพูดกันตรง
ใช่ครับ กลายเป็นว่ามีนักลงทุนหลายๆคนเข้ามาลงทุนอยากจะมาซื้อธุรกิจผมก็กลายเป็นคนหนึ่งที่คนจะเข้ามาซื้อธุรกิจผมบอกเฮ้ยผมมีเงินนะผมจำได้เลยมีญี่ปุ่นมาบอกเฮ้ยเออฉันมีเงินนะเอาไปเลยหนึ่งล้าน
ๆอืม
แต่หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐ
อืม
ผมเด็กเพิ่งจบ
อืม
สี่สิบล้านบาทตอนนั้นแล้วฉันจะเอามาทำอะไรวะเนี่ยสี่สิบล้านบาทนึกไม่ออกเลยอะนะครับก็เลยบอกขอคืนครับเพราะไม่รู้จะเอามาใช้อะไรอย่ามาร่วมกันเลยนึกไม่ออก
อืม อืมอืม ยังยังยังนึกไม่ออกเลยว่าเว็บไซต์จะเป็นหน้าตายังไงใช่ไหมเออ
ใช่ ยังนึกไม่ออกว่ารายได้จะเกิดยังไงปรากฏก็มีคนแห่เข้ามามากมาย
เออ อืม
จนกระทั่งผมก็เริ่มรู้สึกเออเฮ้ยมันน่าจะมีโอกาสอะไรบางอย่าง
อืม
ก็เลยลองเริ่มค่อยๆเริ่มเป็นจริงเป็นจังเริ่มคิดเริ่มวางแผนธุรกิจหรือ business plan
อ่า
พยายามมองให้ออกว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยอนาคตมันจะสร้างรายได้ได้ไงบ้าง
คือคือไม่ใช่เล่นๆละ
ไม่ใช่แล้ว
อืม
ปรากฏก็เริ่มมองออกแล้วก็ตอนหลังเนี่ยผมก็มีกลุ่มทางกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่ม Jasmine Telecom นะครับ
อืมอืม
ก็เข้ามาร่วมลงทุนนะครับผมก็ขายหุ้นออกไปบางส่วนตอนนั้นขายไป
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เงินมาหลายล้านเหมือนกันเข้ามาร่วมเริ่มทำ
อืม อืม อืม
นั่นคือจุดที่คิดว่าเออเอาเงินชาวบ้านเข้ามาทำแล้ว
อืม
เราก็ต้องทำให้มันโตสิ
อืมไม่เสียดายไอ้สี่สิบล้านแรก
มันก็เลยเริ่มโตขึ้น ตอนนั้นนึกไม่ออกจริงอะ
ตอนนี้ไม่เสียดายเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้โอ้ตอนนี้รู้วิธีการใช้เพียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแต่ตอนนั้นไม่เสียดาย
ครับ ไม่เสียดายเพราะไม่รู้จะใช้ยังไงครับเงินมันกองอยู่หน้าแต่เราไม่รู้จะวิธีใช้ใช้ยังไงเพราะถ้าเกิดเอามาปุ๊บมันเป็นภาระนะครับ
อืม อืม เออ
เพราะว่าเราต้องทำให้มันโตต้องมันโตเรายังนึกไม่ออกมันจะโตยังไงฮะ
เออแต่ตอนนั้นขายอะไร
ตอนนั้นมีแต่ไทย second hand
ก็สินค้ามือ เอามือมือสองก่อน
มีแต่เว็บมือสองเอาของมาประกาศขายขายโฆษณาผมก็ไม่รู้ว่ามันจะโตได้ยังไง
อืม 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 แล้วแต่มีคนเริ่มก็เอาของอื่นมาให้ขาย
เริ่มมีแล้วจนกระทั่งพอพอเริ่มได้เงินมามีคนมาร่วมทุนบริษัทเริ่มเริ่มจากเดิมมีสามคนเริ่มเป็นสิบคน
อืม อืม
ก็เริ่มมีการขยายเริ่มเปลี่ยนโมเดลธุรกิจเริ่มมาเปิดเป็นตลาด ดอท คอม เพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับก็ให้คนเข้ามาเปิดร้านค้าเอาสินค้าเข้ามาขายจากเดิมที่เก็บจากค่าโฆษณาก็เริ่มมาเป็นเป็นค่าเช่ารายเดือน
อืม
ผมเหมือนเป็นเจ้าของตลาดนัดแหละเก็บเป็นค่าเช่ารายเดือนคุณอยากมาเปิดร้านค้าก็มาเก็บนะอะไรเงี้ยนะก็มาจ่ายตังค์
อืม ดีนะไม่ต้องเดินเก็บ
ไม่ต้องเดินเก็บ โอนตังเข้ามาเมื่อก่อนได้เลยง่ายมากเลย
<laughs> นั่งอยู่หน้าจอ <laughs> ฮะ
นะครับ
ก็ก็ไปได้
ก็โตค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อะอะไรที่ตอนนี้มี specialize ไหมมีบอกว่าตลาด ดอท คอม ขายเฉพาะตรงนี้ก่อนหรือว่าเปิด
หมดมีหมดทุกอย่างลองไปค้นหามีหมดเลยขนมจีบขนมเข่งรถยนต์กางเกงในมือสองบ้านมีหมดทุกอย่างในตลาด
คุณไม่สนใจเลยเหรอ
ดอท คอม
อืม
ลองไปค้นหาได้เลย
แล้วถ้าแต่ถ้าเกิดผมอยากจะขายเนี่ย
ครับ
ตอนเนี้ย ผมไม่ได้มากับคุณตั้งแต่ตอนแรกๆอ่ะจากสินค้าไม่กี่ตัว
ครับ ครับ
ตอนนี้เป็นกี่ไม่รู้กี่พันกี่ล้านกี่หมื่นกี่แสนตัว
ครับ
ผมจะทำไงให้ของผมเด่นขึ้นมา
พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเกิดถามว่าเข้ามาในโมเดลใหม่เราเรามีที่ปรึกษาการตลาดให้
อืม
เราก็จะบอกว่าพี่ครับถ้าเกิดพี่เพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับพี่ก็ต้องปรับปรุงเว็บให้พี่ให้น่าสนใจก่อนเพราะไม่งั้นก่อนที่พี่ไปโปรโมท
คือคือกลับมาปรับของผมด้วย
ปรับเว็บก่อนผมจะมีคนที่เป็นเขาเรียกว่า consultant หรือ อี ซี ซี เนี่ยครับ e-commerce consult เนี่ยเข้ามานั่งดูเว็บพี่ปรับตรงนั้นนะครับปรับนี่ปรับนู่นปรับนี่
เออ เออ อืม
เพราะถ้าเกิดพี่ไปโปรโมทดึงคนเข้ามาในเว็บไซต์พี่ข้อมูลก็ไม่มีภาพก็ไม่สวยข้อมูลก็ไม่ได้เรื่อง คนก็ไม่ซื้อหรอกครับ
คุณคุณก็จะเสียชื่อด้วย
ใช่ครับฉะนั้นเราต้องเอาคนเข้ามาปรับแต่งให้คำแนะนำคุณปรับนู่นปรับนี่ครับ
อ๋อ ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายไหมเอาถามกันตรง
จะรวมอยู่ในรายเดือนหมดเลยที่บอกว่าพันกว่าบาท รวมหมดเลย
ๆอืมอืม
หมดทุกอย่างพร้อมที่ปรึกษาหนึ่งคนพร้อมระบบชำระเงินทั้งหมดเลย
เหมาะสมกับสินค้าผม
เหมาะเขาจะวิเคราะห์ให้เลยคือทีมที่ปรึกษาผมจะมีองค์ความรู้วิธีการทำการตลาดบนโลกออนไลน์ด้วย
อืม
ฉะนั้นพอปรับเว็บเสร็จปุ๊บเขาก็เริ่มบอกพี่ครับฉะนั้นเราต้องเริ่มมาทำการทำการตลาดพี่อาจจะมีการทำการสะสมอีเมลลูกค้าครับพี่ต้องมีการแจกของฟรีมีทำการกระตุ้นลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาที่เว็บไซต์เรา
อืม
พอเริ่มพี่พอพี่เริ่มมีอีเมลลูกค้าปุ๊บเราก็จะเริ่มมีการส่งอีเมลไปหาลูกค้าเริ่มทำการขายของลูกค้า
อืม
ทำโซเชียลเน็ตเวิร์กพี่มี Twitter พี่มี Facebook พี่ไปเปิดร้านเพิ่มใน Facebook ไหมเรามีระบบร้านค้าทุกร้านค้าในตลาด ดอท คอม สามารถไปเปิดใน Facebook ได้ครับเป็นร้านไปเลย
อืมคุณภวุฒิพูดเนี่ยฟังดูง่ายเพราะคุณภวุฒิอยู่ในนั้น
ใช่ครับ
คนที่ท่านผู้ชมเนี่ยเป็นผู้ประกอบการบางทีเป็นโอท็อปเพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวเพิ่งรวบรวมเงินก้อนสุดท้ายมา
ครับ ครับ
ผลิตไอ้ผลิตภัณฑ์เนี้ย
ครับ
เขาเขาไม่เข้าใจอ่ะเขาต้องคิดยังไง
ผมผมมีกรณีศึกษาเยอะมากนะครับ
อืมอืม
ผมมีพ่อค้า
ยกสักกรณีใช่ไหมอืม
อ่าเป็นพ่อค้าคนหนึ่งที่ผมผมชอบมากเลยเขาอยู่ตรงสนามหลวงสอง
อืม อืม อืม
นะครับตรงแถวๆโอ้ห่างไปตรงพุทธมณฑลแถวนั้นนะครับ
อืมอืม
ไกลมากเปิดเป็นร้านขายพวกราวตากผ้าหุ่นไม้แขวนเสื้ออะไรพวกนี้ครับ
อืม อืม
ปรากฏสิ่งที่แก เขาเรียกว่าอาจจะเรียกว่าซวยหนักก็เลยก็คือแกแกอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ดีเลยในสนามหลวงสอง
อืม
คนไปแล้วคนไม่เดิน
อืมเข้าไปไม่ถึง
คือธุรกิจจะเจ๊งแล้วอ่ะ
สนามหลวงสองก็กว่าจะไปถึงก็เหนื่อยแล้วอืมอืม
ไกลมากครับ แกก็เลยตัดสินใจเออแกเลยลองเปิดเว็บไซต์ดีกว่า
อืม
พอเปิดเว็บไซต์ปุ๊บแล้วก็มีที่ปรึกษาเข้าไปช่วยปรับปรุงเว็บเขาให้นะครับปรากฏว่าจริงๆแล้วไอ้พวกสินค้าเหล่านี้ไอ้ไม้แขวนเสื้อราวตากผ้าอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
จะมีคนหลายๆคนอยากได้เพราะมันเป็นสินค้าที่แบบคนเปิดร้านค้าต้องการหุ่นโชว์ต้องการอะไรต่างๆแต่หาที่ซื้อไม่ได้ครับ
เข้าใจละอ่า เออเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะ
แต่พอ พอเปิดเว็บปุ๊บทุกคนก็พิมพ์ Google หาหุ่นโชว์ไม้แขวนเสื้อปรากฏเว็บนี้ติดอันดับปรากฏว่ากลายเป็นว่ายอดขายจากเดิมที่ไม่ได้เรื่องเลยหน้าร้านค้าปกติ
อ่า อืม
ปัจจุบันยอดขายผ่านหน้าเว็บขายเยอะกว่าหน้าร้านค้าที่คนเดินไปหน้าร้านค้า
อืม
ปัจจุบันยอดขายหลายล้านบาทแล้วนะครับ
อืม
หลายล้านเลยนะครับ
อืม
ลูกค้าบางคนตอนนี้เขาบอกว่าเขาส่งสินค้าเขาไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยแล้วเพราะตรงนั้นอยู่ใกล้สายส่ง นะครับ
อ๋อ
แล้วลูกค้าบางคนเดินมาที่ร้านปริ้นจากหน้าเว็บคือเห็นจากหน้าเว็บมาแล้วปริ้นปุ๊บยื่นเลยเอาชุดนี้
ฮะ
จ่ายเลย สองหมื่น สามหมื่น จ่ายเลยไม่ต่อสักบาทพอเห็นราคามาตกลงตกลงเรียบร้อยกับราคานี้เรียบร้อยแล้ว
อืมพอใจกับราคานี้แล้วถึงมา
ใช่ครับปรากฏยอดขายโตขึ้นโตขึ้นแล้วขายได้ดีมากแล้วลูกค้าอย่างที่บอกไม่ใช่ลูกค้าในแถวๆนั้นแล้ว
อืม
มันกลายเป็นลูกค้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกค้าต่างจังหวัดหมดเลย เห็นไหมฮะโอกาสมันเปิดขึ้นมหาศาลแล้วยอดขายจากเดิมที่เดือนนึงไม่กี่ร้อยบาทโตขึ้นเป็นพันเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า อ่า เพราะฉะนั้นของเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นของที่พิเศษใช่ไหม
ไม่จำเป็นครับ
เป็นของธรรมดาธรรมดาเนี่ย
ธรรมดาครับเพราะบางทีของธรรมดาที่เรารู้สึกมันธรรมดามากเลยแต่คนไทยบางคนคนไทยต่างจังหวัดหรือคนไทยต่างพื้นที่มองเป็นของที่หายาก
อืม เขาอยากได้แต่ไม่รู้จะไปหาที่ไหน
ใช่ครับเหมือนเราบางทีหาไม่เจอเราก็ทำไงฮะ search เอาอย่างเดียวพอ
อืม
search เจอปุ๊บอะไรนั่นคือโอกาสการขายแล้วล่ะครับ
เออสมัยก่อนมันถามใครก็บางทีก็ไม่มีใครรู้
ใช่ไม่รู้เลยฮะเดี๋ยวนี้
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าทางคุณ
ครับ
แนะแนะนำว่าถ้าเกิดใครมีทำทำธุรกิจควรจะมี
ควรจะมีผม
เว็บไซต์แล้วก็ควรจะหาอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือจริงอย่างบริการผมเนี่ยไอ้ผู้ให้บริการเว็บไซต์ไม่ได้มีผมเจ้าเดียวมีอีกหลายเจ้าเลยนะครับ
ช่วย อ่า อืม
แต่ผมจะบอกว่าผมจะเป็นบริการเจ้าเดียวที่เรามีผู้ที่ปรึกษาส่วนตัวประจำให้เลยหนึ่งร้านค้าหนึ่งคน
อืม
ฉะนั้นพอคุณมีปัญหาคุณโทรคุยเขาได้
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าแบบบริการอื่นก็จะมีแค่เว็บไซต์คุณไปทำเองแล้วกันเขาไม่เกี่ยว
อ่า อ่าฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นธุรกิจของคุณเนี่ยมันเป็นธุรกิจไม่ใช่
นี่คือความแตกต่าง
ไม่ใช่แค่เจ้าของตลาดแล้วนี่
ไม่ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตเพียวๆมันเป็นบริการด้วย
ใช่ครับเป็นบริการครับแล้วก็มีทุกอย่างพร้อมหมดเลยคือตั้งแต่จ่ายตังบริการ
เออ
ตอนนี้ล่าสุดเรากำลังจะคุยกับไปรษณีย์ไทยนะครับก็คือพอจ่ายตังปุ๊บไปรษณีย์ไทยจะวิ่งเข้ามารับสินค้าคุณแล้วส่งให้ลูกค้าคุณเลย
เออ
พยายามทำให้ง่ายทุกอย่างที่สุด
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมมีร้านเนี่ย
ครับ
ก็แทบจะไม่ต้องทำอะไร
ส่งของอย่างเดียว
<laughs> ผลิตของให้ได้
รับออเดอร์เพิ่มสินค้าเข้าไปในหน้าเว็บอย่างเดียวก็พอครับ
อืม คุณพวุฒิจะรู้ได้ไงว่า เจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นหนึ่งเป็นตัวจริง
ครับ ครับ
สองเนี่ยอ่ะถามรวดเลยก็คือผลิตคุณผลิตสินค้าที่มีคุณภาพได้จริง
ครับ ก่อนเข้าผมจะมีการเช็คก่อนครับว่าหนึ่งมีตัวตนจริงหรือเปล่าเราจะมีการดูเอกสารครับว่ามีถ้าเกิดเป็นนิติบุคคลก็ต้องมีเอกสารทางทางด้านราชการมายืนยันนะครับเช่นใบจดทะเบียน
อืมอืม อืม
ใบทะเบียนลิขสิทธิ์อะไรต่างๆแล้วก็ว่านไปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบุคคลธรรมดาก็ต้องมีพวกบัตรประชาชนอะไรมายืนยันว่ามีตัวตนจริง
อ๋ออ่า อืม อืมคุณจะตรวจสอบตรงนั้น
นะครับ ตรวจสอบได้ครับ
งั้นผู้ประกอบการที่ดูอยู่เนี่ยก็จะได้เตรียมของพวกนี้ไว้อ่าฮะ
ใช่ครับต้องเตรียมไว้ครับแต่ในแง่ของ quality หรือคุณภาพของสินค้านะครับ
อืม
ของปลอมผมไม่รับเลยฉะนั้นใครขายกระเป๋าก๊อปเสื้อผ้าก๊อปผมไม่รับเพราะถ้าเกิดขายปุ๊บมันทำให้เสื่อมเสียทั้งทั้งทั้ง
อืม
shopping mall เรา
อืมเออถ้าถ้าคุณรับผมเชิญคุณมาไม่ได้กรมทรัพย์สินทางปัญญาเขาเล่นคุณแน่ <laughs> อยู่ในกระทรวงพาณิชย์นะฮะ
นะครับ ใช่ครับใช่อยู่อยู่ในกระทรวงพาณิชย์ด้วยครับ ฉะนั้นผมไม่สนับสนุนฉะนั้นถ้าเกิดผมเจอของก๊อปผมเชิญออกเลย
อืม อืม
นะครับถ้าเกิดเจอของและทุกร้านเนี่ยที่มาขายกับผมผมบังคับให้กำหนดมาตรฐานว่าถ้าเกิดคุณซื้อแล้วไม่พอใจคุณต้องส่งคืนนะ
อืม
วิธีการกี่วันมี policy หรือมีกฎเกณฑ์ต่างๆกำหนดเอาไว้
อ๋อโอเค
ฉะนั้นพอลูกค้ามีปัญหาลูกค้าสามารถแจ้งร้านค้าแล้วก็ทำการเจรจาขอคืนได้
อ่า อืมถ้าเกิดเราเพราะว่าเราถ้าเราซื้อห้างแล้วสมมติไปเจอตำหนิเนี่ยเราไปเดินไปห้างได้แต่ของมาทางไปรษณีย์บางทีไม่รู้จะคืนยังไง
นะครับ ครับ ครับ ก็จริงๆ
อันนี้คืนได้
คืนไปรษณีย์ได้ครับใช่ครับทุกร้านจะมีกำหนดเลยครับว่าถ้าเกิดจะต้องคืนคืนภายในเจ็ดวันนะครับแล้วต้องมี
คืนได้เลย อืม
policy ว่าถ้าเกิดแกะมาแล้วต้องทำยังไงเขาจะมีบอกหมดเลย
เรื่องการจ่ายเงินคุณประวุฒิอันนี้เป็นอะไรที่
ครับ
เราคุ้นเคยเราเริ่มไว้ผมเองจะพูดตรงๆนะผมก็อยู่ในโลกนี้มาแต่กว่าจะไว้ใจให้บัตรเบอร์บัตรเครดิตผมไปนี่
ใช่ ครับ
ก็เสียวอยู่หลายทีว่าใครจะเอาไปใช้บ่มันยังมีปัญหาพวกนี้อยู่ไหม
ครับ คือต้องบอกว่าการใช้บัตรเครดิตในสมัยเมื่อก่อนกับสมัยนี้คนละเรื่องกันแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยใครแค่มีบัตรเครดิตแล้วก็จดเลขบัตรเราไป
อืม อืม
จดวันหมดอายุ
อืม
จดหมายเลขข้างหลังบัตรซื้อได้เลย
อืม อืม
แต่สมัยนี้ไม่ได้ละ
อืม
เพราะว่าทางผู้ให้บริการบัตรเครดิตไม่ว่าจะเป็น Master นะครับหรือจะเป็น
อืม
Visa
อ่า
บอกว่าใคร